กรรมที่จะเลิกให้ผลเป็นอโหสิกรรมได้นั้น ผู้ทำกรรมได้รับผลกรรมแล้วก็กลายเป็นอโหสิกรรมเลิกลากันไป หรือว่าผู้ที่ทำกรรม กรรมดำกรรมชั่วที่ทำมาแต่ว่ามาสร้างกรรมขาวให้มากขึ้น รักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่ง เป็นอโหสิกรรม แต่ว่ากรรมบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะเป็นอโหสิกรรมแม้พระอรหันต์ก็ยังหนีกรรมนั้นไม่พ้นก็คืออนันตริยกรรม การฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยเป็นต้นนะครับเป็นอนันตริยกรรมอย่างพระโมคคัลลานะ นะครับศึกษาแล้วเราจะทราบ ท่านยังรับกรรมแม้เป็นพระอรหันต์แล้วยังถูกโจรทุบสามครั้งสามคราจนกระทั่งท่านรู้ว่าอ๋อ เป็นอนันตริยกรรมก็รับผลพระอรหันต์ยังหนีกรรมไม่พ้นนะครับพอรับผลแล้วก็กลายเป็นอโหสิกรรม ดังนั้นศึกษาเรื่องกรรม เพื่อเราจะได้ไม่ประมาทรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้รู้แน่ๆเราก็แก้กรรมได้โดยการแก้ที่จิตให้ใสแก้ที่ใจ ที่เป็นคิดชั่วก็ทำให้คิดดี อย่างนี้เรียกกันว่าแก้กรรมและก็เป็นกรรมใหม่เราก็จะได้เจริญชัยมีชีวิตยืนยาวกันต่อไปโดยวิธีการสร้างกรรมดีไว้มากๆรักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ชีวิตชีวาของเราก็จะแจ่มใสแล้วก็มีอายุยืนสืบไปนะครับ